โรงเรียนบ้านหนองคลองได้สนองนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีนโยบายการส่งเสริมการออกกำลังกายทุกวันจันทร์ โดยโรงเรียนจัดโครงการที่มีชื่อว่า ขยับกายสบายชีวี โดยให้ครูผู้สอนและแกนนำนักเรียนนำเต้นออกกำลังกายทุกวันจันทร์ อีกทั้งโรงเรียนบ้านหนองคลองยังได้ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ระหว่างวัน หกสิบ นาที ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยให้ผู้เรียนนั้นได้เลือกเล่นในกีฬาที่ตนเองสนใจ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ เปตอง และวอลเลย์ รวมถึงเวลาหลังเลิกเรียน โรงเรียนบ้านหนองคลองได้เปิดสถานที่ให้ผู้เรียนได้ใช้สนามกีฬาหลังเวลาเลิกเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพ โรงเรียนบ้านหนองคลองได้เข้าร่วมโครงการสานฝันมินิมาราธอนของขอนแก่นมาราธอนในทุกปี
นอกจากนี้โรงเรียนบ้านหนองคลองยังส่งเสริมกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การขุดดินทำแปลงผักสวนครัว การให้ผู้เรียนได้เดินกลับบ้าน และการปั่นจักรยานกลับบ้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่หลากหลายนอกเหนือจากการเล่นกีฬา